เรียนหนังสือมากตรงนี้
มึงจะยืนเบียดกูทำไม
ภาพจะวิ่งทำคล้ายๆเหมือน
เฮ้ยทบมันทำไมอยู่ในลิฟต์
ลิฟต์ค้างค่ะ
กดกิ่งกดกิ่ง
เขาลืมกดไอ้เลขเว้ยตะเกียบ
ขึ้นยัง
นี่ไงเห็นไหมถ้าตะกี้ฉันไม่กดมันจะไปไหม
ขึ้นแหละ
มีความรู้สึกปะขามันขึ้นอ่ะ นี่มันใบหยกนะเว้ยรู้สึก เขาบอกอยู่ไทเปไม่ใช่หรอใบหยกชัดๆประเทศไทยค่ะ
นี่ประเทศอะไรอ่ะ
83 ชั้น
เห็นปะความรู้สึกเหมือนแบบขา
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเนี่ย8ชั้น89
เดี๋ยวมันจะลง
ลงมาเร็วจัง
เร็วจัง
ความรู้สึกว่าใน39 วิอ่ะ เออ83 ชั้นใน39 วินาที เร็วจริงๆรู้สึกว่า
คือมันต้องจำลองภาพไป
เร็วอะ เร็วร้ายเป็นสิ่งของตัวเอง
ฮะ ถึงแล้วอ่ะ
ถึงแล้วไง เร็วมาก
ไปถ่ายหน้าเลย